เรียนดนตรีที่มหาลัยไหนดี อัปเดตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรียนดนตรี มหาวิทยาลัยดนตรี หรือโรงเรียนดนตรีที่ไหนดี ค่าเทอมเท่าไหร่ มีคณะอะไรบ้าง ซึ่งในทุกๆปี น้องๆ ม หก ก็จะต้องเผชิญช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายของการส่งพอร์ต เตรียมตัวสมัครสอบ วันนี้เราเลยขอมาแนะนำการสมัครเรียนโรงเรียนดนตรี ในระดับมหาวิทยาลัยกันบ้าง เผื่อใครที่ยังหาข้อมูลได้ไม่ครบหรือยังลังเลอยู่ ไปดูกันเลยว่าจะมีมหาลัยไหนกันบ้าง หนึ่ง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม โดยสาขาที่เปิดสอนจะมีหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาดนตรีสากล และมีหลักสูตรนอกเวลาราชการด้วย รับสมัครเครื่องดนตรีสมัยนิยม กีตาร์ไฟฟ้า เบส คีย์บอร์ด ขับร้อง กลองชุด เครื่องเป่าลมไม้ และเครื่องเป่าทองเหลือง สามารถสมัครผ่าน ที แคส รอบหนึ่งและสอง ค่าเทอมแบบเหมา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท และภาคนอกเวลาราชการ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท และหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาดนตรีศึกษาดนตรีไทย หลักสูตร สี่ ปี สามารถสมัครผ่าน ที แคส รอบ หนึ่ง สอง และ สาม ค่าเทอม หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท แบบเหมาตลอดหลักสูตร สอง วิทยาลัยการดนตรี และคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา โดยสาขาที่เปิดสอนจะมีกลุ่มเครื่องดนตรีคลาสสิก กลุ่มเครื่องดนตรีสมัยนิยม รวมถึงขับร้อง และกลุ่มเครื่องดนตรีไทยรวมถึงขับร้อง โดยจะมีหลักสูตรดุริยางคศาสตร์บัณฑิตที่วิทยาลัยการดนตรี มี แปด วิชาเอกนั่นก็คือ การประพันธ์เพลง ดนตรีคลาสสิก ดนตรีโยธวาทิต ดนตรีแจ๊ส เทคโนโลยีดนตรี ดนตรีสมัยนิยม ดนตรีวิทยา และการสอนดนตรี สามารถสมัครผ่าน ที แคส รอบ หนึ่ง และ สอง ค่าเทอมแรก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เทอมต่อไป หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ส่วนสาขาดนตรีไทย สามารถสมัครผ่าน ที แคส รอบ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ค่าเทอมแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เทอมต่อไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต เรียน สี่ ปี ที่วิทยาลัยการดนตรี เรียนเพื่อไปเป็นครูสอนดนตรี ในสาขาวิชาดนตรีตะวันตกศึกษา และสาขาดนตรีไทยศึกษา สามารถสมัครผ่าน ที แคส รอบ หนึ่ง และ สอง ค่าเทอมแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เทอมต่อไป หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท และหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต เรียน ห้า ปี ที่คณะครุศาสตร์ เรียนเพื่อไปเป็นครูสอนดนตรี ในวิชาเอกดนตรีตะวันตกศึกษา และวิชาเอกดนตรีไทยศึกษา ค่าเทอมแรก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และเทอมต่อไป หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท สาม คณะครุศาสตร์ และคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยคณะที่เปิดสอนจะมีสาขาวิชาดุริยางคศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ วิชาเอกดุริยางคศิลป์ไทย รับสมัครจำนวน สิบห้า คน โดยไม่รับขิมและเครื่องหนัง วิชาเอกดุริยางคศิลป์ตะวันตก รับสมัครจำนวน ยี่สิบ คน โดยไม่รับแซกโซโฟนและยูโฟเนียม สามารถสมัครได้ผ่าน ที แคส รอบ หนึ่ง และ สอง โดยสำหรับการทดสอบรอบ สอง ของ ที แคส ทั้งสองสาขาต้องสอบทฤษฎี ประวัติศาสตร์ดนตรี ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับดนตรี สอบปฏิบัติดนตรี และสอบวิชาสามัญของสทศ ค่าเทอม สองหมื่นหนึ่งพัน บาท และสาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะครุศาสตร์ รับสมัครเครื่องมือเอกดนตรีไทย และเครื่องมือเอกดนตรีสากล ไม่รับเครื่องดนตรีสมัยนิยม เปิดรับนิสิตเอกละ เจ็ด คน โดยสาขานี้เรียนเพื่อเป็นครูดนตรี การสอบผ่านระบบ ที แคส รอบ สอง ต้องสอบทฤษฎี โสต ทักษะ ปฏิบัติดนตรี แกดแพท ห้า และสอบวิชาสามัญของสทศ ใช้เวลาเรียน ห้า ปี ค่าเทอม สองหมื่นหนึ่งพัน บาท สี่ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ โดยเครื่องดนตรีที่เปิดรับจะมีเครื่องสาย เครื่องลมไม้ เครื่องลมทองเหลือง เครื่องกระทบ เปียโน กีตาร์ ขับร้อง และกลุ่มเครื่องดนตรีแจ๊ส โดยสาขาที่เปิดสอนจะมีสาขาดุริยางคศาสตร์สากล หรือสาขาที่เน้นการปฏิบัติดนตรี มี สาม สาขาก็คือดนตรีคลาสสิก การผลิตงานดนตรีเชิงธุรกิจ และดนตรีแจ๊ส เปิดรับสมัครทั้งหมด สามสิบ คน โดยรับสมัครผ่านระบบ ที แคส ในรอบที่ หนึ่ง และ สอง โดยต้องสอบปฏิบัติ อ่านโน้ต ความเข้าใจในดนตรี และอื่นๆตามที่สาขากำหนด ค่าเทอม สามหมื่น บาท และสาขาดนตรีศึกษา สาขาที่เรียนเพื่อเป็นครูสอนดนตรี มี สอง สาขาก็คือดนตรีไทยและดนตรีสากล เปิดรับสมัครจำนวน ห้าสิบ คน โดยจะรับสมัครผ่านระบบ ที แคส รอบ หนึ่ง จำนวน สิบ คน รอบ สอง จำนวน สามสิบห้า คน และรอบที่ สี่ จำนวน ห้า คน โดยต้องสอบข้อเขียนเกี่ยวกับประวัติดนตรีไทยและดนตรีตะวันตก ทฤษฎีดนตรี ดนตรีศึกษา ความรู้ทั่วไปทางดนตรี ใช้เวลาเรียน สี่ ปี ค่าเทอม สองหมื่น บาท และได้รับปริญญาการศึกษาบัณฑิตดนตรีศึกษา ห้า วิทยาลัยดนตรี มหาวิทยาลัยรังสิต โดยเครื่องดนตรีที่เปิดรับจะมีกลุ่มเครื่องดนตรีคลาสสิก เปียโน กีตาร์คลาสสิก เครื่องดนตรีในวงดุริยางค์ ซิมโฟนี และขับร้องคลาสสิก กลุ่มเครื่องดนตรีแจ๊ส รับเปียโน อิเล็กโทน ฟลุต คลาริเนต ดับเบิลเบส แซกโซโฟน ทรัมเป็ต ทรอมโบน ทูบา เครื่องเปอร์คัชชัน กีตาร์ไฟฟ้า เบส และขับร้องแจ๊ส และกลุ่มเครื่องดนตรีสมัยนิยม รับเปียโน อิเล็กโทน ขับร้อง กีตาร์ไฟฟ้า เบส และกลองชุด โดยแขนงวิชาที่เปิดสอน จะมีการผลิตดนตรี เรียนเพื่อผลิตงานดนตรีโปรดิวเซอร์ ค่าเรียนตลอดหลักสูตร ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เทคโนโลยีวิศวกรรมดนตรี ค่าเรียนตลอดหลักสูตร ห้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท การออกแบบเสียงและการประพันธ์เพลงประกอบสื่อ ค่าเรียนตลอดหลักสูตร ห้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท การประพันธ์เพลง ค่าเรียนจนจบหลักสูตร ห้าแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อย บาท การประพันธ์เพลงสมัยนิยม ค่าเรียนตลอดหลักสูตร ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท การแสดงดนตรีคลาสสิก ค่าเรียนตลอดหลักสูตร ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท การแสดงเปียโน ค่าเรียนตลอดหลักสูตร ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท การแสดงกีตาร์คลาสสิก ค่าเรียนตลอดหลักสูตร ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท การแสดงขับร้อง ซึ่งประกอบไปด้วยคลาสสิก แจ๊ส ละครเพลง ซิงเกอร์ ซองไรเตอร์ ค่าเรียนตลอดหลักสูตร ห้าแสนหก หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท และดนตรีแจ๊สและการแสดงเชิงปฏิภาณ ค่าเรียนตลอดหลักสูตร ห้าแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท โดยวิทยาลัยดนตรีม.รังสิตมีสาขาให้เลือกเรียนถึง สิบ สาขาด้วยกัน สามารถสอบตรงได้ถึง หก รอบ ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงกรกฎาคม รวมถึงยังสามารถยื่นผ่านระบบ ที แคส ในรอบ Admission หนึ่ง และ สอง ได้ด้วย โดยต้องสอบทฤษฎีดนตรี โสตทักษะและปฏิบัติ ซึ่งที่นี่มีทุนให้เรียนเปล่าจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบ ทุนในทุกๆปี แต่น้องๆต้องรีบมาสอบในรอบ หนึ่ง หรือรอบ สอง เท่านั้น เพราะทุนมีจำนวนจำกัด ซึ่งแขนงวิชาที่น่าสนใจก็คือแขนงการผลิตดนตรี เน้นเรียนเพื่อผลิตงานดนตรี และจบไปเป็นโปรดิวเซอร์ที่เข้าใจธุรกิจ ทำให้ทำงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสายเพลงประกอบ หรือจะไปฝั่ง sound engineer ก็ได้ หก คณะดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร โดยเครื่องดนตรีที่เปิดรับจะมีกลุ่มเครื่องดนตรีคลาสสิก รวมถึงขับร้อง กลุ่มเครื่องดนตรีแจ๊ส รวมถึงขับร้อง แซกโซโฟน ทรัมเป็ต และทรอมโบน และกลุ่มเครื่องดนตรีสมัยนิยม รวมถึงขับร้องและฮอร์น โดยสาขาที่เปิดสอนจะมีหลักสูตรดุริยางคศาสตร์บัณฑิต เปิดรับสมัครผ่านระบบ ที แคส ในรอบที่ หนึ่ง และ สอง ประกอบด้วยสาขาการแสดงดนตรี รับสมัครทั้งหมด สามสิบห้า คน สาขาวิชาดนตรีแจ๊ส รับสมัครทั้งหมด สี่สิบ คน สาขาวิชาดนตรีเชิงพาณิชย์ รับสมัครทั้งหมด สี่สิบ คน ซึ่งเป็นสาขาสำหรับผู้ที่อยากเป็นนักดนตรีที่เชี่ยวชาญการทำงานเพลงเบื้องหลัง จะถนัดดนตรีคลาสสิก แจ๊ส ป๊อป ได้หมด ซึ่งทางมหาวิทยาลัยกำหนดเลยว่าต้องมีผลงานเพลงที่เคยเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ ซึ่งใครที่มีเพลงอยู่แล้วก็สามารถยื่นได้แบบชิวๆเลยนะครับ และหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต คือสาขาวิชาดนตรีและธุรกิจบันเทิง รับสมัครทั้งหมด ห้าสิบ คน โดยเปิดรับสมัครผ่านระบบ ที แคส ในรอบ หนึ่ง และ สอง โดยไม่ต้องสอบวิชาดนตรี แต่ต้องสอบ เก้า วิชาสามัญ แกดแพท หนึ่ง คณิตศาสตร์ และต้องมีผลการเรียนไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ โดยค่าเทอมจะคิดแบบเหมา สาขาดนตรีเชิงพาณิชย์ สาขาการแสดงดนตรี และสาขาวิชาดนตรี อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาท ส่วนสาขาวิชาดนตรีและธุรกิจบันเทิงอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท เจ็ด วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยเครื่องดนตรีที่เปิดรับจะมีเครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าทองเหลือง เครื่องกระทบ เครื่องสาย รีคอร์เดอร์ ฮาร์ป เปียโน ขับร้องคลาสสิก กีตาร์คลาสสิก ขับร้องละครเพลง กลุ่มเครื่องดนตรีแจ๊ส ยกเว้นขับร้อง กลุ่มเครื่องดนตรีสมัยนิยม รวมถึงขับร้อง แซกโซโฟน ทรัมเป็ต และทรอมโบน กลุ่มเครื่องดนตรีไทย รวมถึงเครื่องดนตรีพื้นบ้านและขับร้องไทย โดยสาขาที่เปิดสอน จะมีสาขา perform ปฏิบัติดนตรีคลาสสิก ดนตรีแจ๊ส การประพันธ์เพลง เรียนเพื่อเป็นนักประพันธ์เพลง ละครเพลง ดนตรีสมัยนิยม ดนตรีไทยและดนตรีตะวันออก และสาขา non-perform ธุรกิจดนตรี เรียนธุรกิจ ดนตรีศึกษาและการสอน เรียนเป็นครูดนตรี เทคโนโลยีดนตรี เรียนเพื่อเป็น sound engineer ค่าเรียนโดยประมาณอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ถึง เจ็ดแส นสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ขึ้นอยู่กับเครื่องดนตรีและสาขา ซึ่งสามารถดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์มหาลัยได้เลย แปด มหาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยสาขาที่เปิดสอนจะมีสาขาดนตรีพื้นบ้าน เปิดรับสมัครเครื่องดนตรีพิณ แคน โปงลาง โหวด ซออีสาน ขับร้องหมอลำ สาขาดนตรีไทย เปิดรับสมัครเครื่องดนตรีซออู้ ซอด้วง จะเข้ เครื่องสาย ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ปี่พาทย์และอื่นๆ ตามที่คณะกรรมการการคัดเลือกพิจารณา และสาขาดนตรีตะวันตก เปิดรับสมัครเครื่องดนตรีกีตาร์คลาสสิก เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง กลองชุด เครื่องกระทบ ไวโอลิน เปียโน ขับร้องตะวันตก และอื่นๆ ตามที่คณะกรรมการคัดเลือกพิจารณา โดยทุกสาขารับสมัครผ่าน ที แคส ทั้ง สี่ รอบ โดยที่นี่มีการรวมวงเครื่องสาย วงดนตรีพื้นบ้านอีสาน รวมถึงวงมหาสารคามซิมโฟนีออเคสตรา วงออเคสตราหนึ่งเดียวในภาคอีสาน ซึ่งสาขาที่โดดเด่นของที่นี่ คือสาขาดนตรีพื้นบ้าน ที่มีการสอนขับร้องหมอลำแบบแท้ๆด้วย ซึ่งค่าเทอมก็อยู่ในเกณฑ์สบายกระเป๋า เพียงเทอมละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น และสุดท้ายคณะดนตรีการแสดงมหาวิทยาลัยบูรพา โดยวิชาเอกที่เปิดรับสมัครจะมีดนตรีไทย รับสมัครปี่พาทย์ เครื่องสาย ขับร้อง เครื่องไทยเดิม ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง และดนตรีสากล รับสมัครเครื่องดนตรีคลาสสิก ขับร้องลูกทุ่ง ประพันธ์เพลง ดนตรีสมัยนิยมและแจ๊ส โดยกลุ่มวิชาประพันธ์เพลงตะวันตกและเทคโนโลยีทางดนตรี จะสามารถเลือกสาขาได้ตอนปีสาม โดยที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ นอกจากจะมีสาขาวิชาดนตรีแล้ว ยังมีสาขาวิชาศิลปะการแสดง ซึ่งทุกสาขาจะได้ทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน โดยมีค่าธรรมเนียมการศึกษาตลอดหลักสูตรอยู่ที่ สองแสนสองพัน บาท หากชื่นชอบในคลิปของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ